Home Cable TV ขอเชิญร่วมการเสวนาเรื่องร่วมกันคิด ช่วยกันพัฒนาระบบขนส่งมวลชนเมือง สู่เมืองน่าอยู่ พบการปาฐกถาเรื่อง อุดรธานีเมืองที่น่าอยู่ สู่ศูนย์กลางอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยนายเสนีจิตตเกษม ประธานมูลนิธิยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนา การบรรยายเรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบขนส่งพื้นที่โดยรอบสถานีขนส่งมวลชน เพื่อยกระดับขีดความสามารถการแข่งขันของจังหวัดอุดรธานี โดยอาจารย์ฐาปนาบุญญประวิตรอุปนายกสมาคมผังเมืองไทย การเสวนาเรื่องแนวคิดและบทบาทของภาคส่วนต่างๆ ในการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนเมืองสู่เมืองน่าอยู่ โดยนายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี นายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัย ประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี และดรธนดรพุทธรักษ์ วันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 2558 นี้ที่ห้องอุดรธานี โรงแรมบ้านเชียง ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป พร้อมชมเทปบันทึกภาพในเวลา 20 นาฬิกาทางโฮมเคเบิลทีวีระบบอนาล็อกหมายเลข 67 และระบบดิจิตอลที่หมายเลข 6